ก็สวัสดีครับผมต่ออีกครั้งนะผมพอดี <laughs> นะผม ควานก็นะผมพอดี ยังไงควานกดผิดนะผมก็ขอโทษนะผม ทุกทุกท่านนะครับผม ก็เรียนเชิญนะครับนะผมเรียนเชิญนะผมกดผิดนะผม ก็มาดูนะผมวันนี้ก็ผูกไว้นี้ก็แป๊บหนึ่งนะผมควานไปทำข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยย้ายย้ายไปในป่านะผม พอช่วงบ่ายเราก็พาน้องนะผมกลับบ้านนะผม พอดีควานก็ตัดหญ้าไว้แค่นิดเดียวนะผม เราก็จะได้ขนหญ้ามาให้น้องด้วยนะผม ให้น้องกิน ของป่าบ้างนะผม กินต้นไม้นะผมที่น้องกินได้นะผม ที่น้องจะ เมื่อก่อนเลี้ยงนะผมที่น้องเกิดนะผม ก่อนจะปล่อยน้องนะผมพาคุณแม่ของน้องนะผมสาวอ่าแม่ทองใบนะผม ว่ายน้ำแม่น้ำมูลนะผม ไม่เขาเรียกอะไรเนาะตะคลองมันตะคลองนะผมที่ จะข้ามสะพานตรงวังทะลุนะผมไปปุ๊บจะมีตะคลองนะผม ควานก็ขี่น้องนะผม ขี่แม่ของเสาห้าผม ข้ามไปนะผม เสาห้าก็เกาะหลังแม่นะผม ก็จะไปปล่อยไว้นะผมตรงที่ไม่มีช้างนะผมเพราะว่า ช่วงนั้นก็จะมีช้างนะผม จะมีพี่พลอยกับ แม่ทองใบนะผมพี่พลอยก็ จะมีน้องเหมือนกันนะผมเป็นพี่ของเสาห้านะผม พ่อเดียวกันแต่คนละ อ่า แม่นะผม นะผมก็ น้องจะอยู่แบบทำธรรมชาตินะผมไม่เคยเข้าบ้านนะผม ตกตอนเย็นปุ๊บ นะผมช่วงประมาณสี่โมงควานก็ไปผูกไว้นะผม บางครั้งก็ผูกไว้ ใกล้กันนะผมคือแบบ ลูกๆอ่าเสาห้ากับพี่ไพลินนะผมจะ วิ่งมาหากันได้นะผม นี่ก็ อันนี้ควานก็ไม่เก่งนะผมเรื่องการเลี้ยงช้างนะผมแต่ ก็เดินนะผมคุณพ่อจะบอกนะผม ช้างสมัยก่อนนะผมแกจะไปผูกไว้ริมแม่น้ำมูลนะผม ช่วงน้ำลดนะผมผูกให้กินแบบหญ้านะผมที่เกิดอยู่ข้างๆน้ำมูลนะผม ช่วงอ่าจะเข้าฤดูแล้งนะผมเขาเรียกฤดูเกี่ยวข้าวเสร็จนะผมจะเป็นฤดูหนาว หลังฤดูหนาวนะผมก็ มาถึงแบบ ประมาณเดือนกุมภาเงี้ยผม ก็ ช่วงที่นะผมจะเข้าฤดูร้อนนะผม ช้างจะกินนะผม ใบไม้ร่วงเขาเรียกต้นใบไม้ร่วงนะผม จะเป็นนะผมที่ น้องช้างนะผมจะกินดีนะผม อันนี้ควานก็นะผมบอกว่า ไม่รู้นะผมก็ เห็นคุณพ่อจะพูดบอกนะผม ถึงฤดูนะผม มีต้นไม้หลายชนิดนะผมที่น้องกินได้นะผมจะเป็นตามฤดูนะผม นี่นะครับกับควานนะผมควานก็ ก็ไม่ค่อยจะเก่งนะ <laughs> เรื่องการเลี้ยงช้างแต่อาศัยนะผมเดินนะผมตาม คุณพ่อคุณตานะผมแกบอกแค่นั้นนะครับผม นี่นะครับผมก็มาดูนะผม เสาห้าจะโชว์พระกำลังแล้วนะผม ยังไงเอ่ยนะครับผม ไปไหนเอ่ยนะผม ไม่มีที่ผูกเสาห้านะผม ตา อะ อะ เย่ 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 ถอยมา ถอยมา นี่ มาแล้วมามา มานี่มา เป็นอะไรอีก ควันก็ไปไม่ถูก <laughs> อู้โชว์กำลังครับผมโอ้โหแรงเยอะครับผม ดูครับผมโอ้โหยกไปเลยครับผม ไม้แช่น้ำจะหนักนะผมโอ้โห นะผมหนูให้ของดีพ่อหน่อยครับ ผมปุ้ยก็ให้ได้นะผมขนายนะผมยังสวยผม ชนกับเสาห้านะผม ชนครั้งเดียวหักเฉยนะผมเสาห้านะผม นี่นะครับควานก็หวังว่านะผมจะได้นะผมของดีนะผม แต่คงไม่ได้นะครับผม <laughs> ควานก็นะผมพูดไปเรื่อยๆนะครับผม ควานก็พูดไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะผม ประมาณนี้นะครับ ก็ควานบูก็ทำกับข้าวรอนะผม ควานก็นะผมตอนแรกให้ควานบูผมมาคุยเองนะผมพูดเองนะผม กับควานเองนะผม ก็ฝากด้วยผมจะลืมติดตามนะผมช่องเรานะครับช่องเล็กนะผม รักนิดๆขอให้รักนานๆนะผมเสาห้านะผม เสาห้ามหาอึดนะผม เสาห้ามหาอุดนะผม ควานเสาเจ็ดมหาหมื่นนะผม ประมาณนี้นะผม ก่อนก็ รอบแรกก็ตัดไปนะผมจะเป็นอ่า อี พี สองนะผม อี พี หนึ่ง อี พี สองนะผม ประมาณนี้ผม ดูครับผมดูครับผม โอ้โห ทำไมหนูตื้อจังคะ เออยื้อจังครับผม ค่ะไม่ได้นะผม กับควานเองนะผม แปนแปน ครับผม เอาเอาไปเอาไปเอาไปนะผมเอาไป เอาไปเลยครับผมสบายนะครับเสาห้านะครับผม สบายที่สุดนะผมเป้าเป้าเป้า เดี๋ยวอะไรลูกอ้าวนะครับผม ดูเอาเดี๋ยวให้ของดีเสาห้านะผม ของดีนะผม ขนาด ชื่อน้องนะผมเสาห้านะผม ก็เป็นมหาอ่าเขาว่าเขาเรียกอะไรวันมหาอุดอี วันวันแข็งนะผมมหาอุดนะผมนี่นะผม แล้วก็ชื่อในตัวรูปพันน้องนะผมเป็นพายบุญสวัสดิ์นะผม จากอ่าคุณอ่าเขาเรียกอะไรนะผม เป็น เป็นพระนะผมที่ แกเป็นเจ้า อำเภอเจ้า อยู่ในนะผมกรุงเทพนะผมเป็น ที่รู้จักกับ พระอาจารย์คำหารปัญญาธโรนะผม ที่แกเป็นอะไรเนาะขวัญก็พูดไม่ถูกนะผม แกตั้งชื่อให้นะผม นี่นะผม ก็ไปเรื่อยนะผมเราเราช่องเล็กนะผม อ้าวอ้าวลูกจ๋าถู ทำอะไรนะผมคิดอะไรไม่ออกเสาห้านะผมเอาอะไรมาใส่หัวเล่นนะผม นี่ผม ธรรมดาก็นะผมเป็นเด็กนะผมก็อาจจะดื้ออะไรบ้างซนบ้างนะผม เราก็ต้องเข้าใจนะผมน้องนะผม แปนแปนจะวิ่งไปทุนุ่นนะผมไปเจอวัววิ่งหนีกลับมาคืนนะผม โอ้โหต้นไม้นี่มีครับผม เฮฮานะผม แล้วก็ขลักสัตว์ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ดูนะครับผมดูนะครับดูนะครับโอ้โห เป็นอะไรเอ่ยนะผม ทำอะไรเอ่ย ยังไม่รู้นะผมทำอะไรนะผม อืม เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มจะนะผม จะจะไม่ค่อยเชื่อนะ <laughs> จะไม่ฟังฟัน <laughs> ควันก็ได้จะยิ้มนะผม ยิ้มวันนิดชีวิตแจ่มใสนะผม ควันอารมณ์ดีสาวห้าก็อารมณ์ดีนะผม เรานะผม ครอบครัวเดียวกันเราอารมณ์ดีนะผมสายฮานะผม ถึงนะผมไม่ฮาแต่เราก็ฮานะผมช่องเล็กๆนะผม นี่นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหโอ้โอ้เป็นอะไรลูกนะครับผม สงสัยจะได้หวยนะผม <laughs> รางวัลที่หนึ่งให้ควานนะผม นี่ครับ ควานก็ นะผม ดูนะครับเดี๋ยวว่าควานนะผม ว่าควานทำไมนะผมต้องมาดูเฝ้าตลอดเวลาน้องเล่นนะผม ดูต้นไม้นั้นมีอะไรครับผม <laughs> เสียงร้องเริ่มนะครับผม ถ้าควันไม่อยู่นะผมโอ้โหเสียงร้องดังนะผม เปลนเปลนนะผม มาจ้ามาจ้า เสาห้า นี่ โบ เสาห้าจะกลัวนะผมกับควายนะผม น้องควายนะผมเสาห้านะผม อย่างอื่นไม่กลัวนะผม ไม่ใช่ถึงว่ากลัวนะผมน้องจะเสียวนะผม ไม่รู้ตอนเด็กๆนะผมควานจะผูกไว้ทุ่งนานะผมจะเป็นฤดูเกี่ยวข้าวนะผม ผูกไว้แล้วก็เขาจะเรียกอะไรฝังโซ่อ่าเชือกไว้โซ่ไว้นะผมใน ในทุ่งนานะผมแล้วก็สงสัยไปหยอกน้องวัวน้องควายหรือเปล่าถอย มานี่มา ก็เลย น้องกลัวมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม จริงๆนะผม คุณแม่เขาก็ไม่กลัวคุณพ่อเขาก็ไม่กลัวนะผม เยอะเยอะเยอะมามามาแล้ว เออ ดูนะครับผม โอ้ขวัญก็นะผมปวดเอวนะผม ประมาณนี้นะผมปวดเอวนะผม ทำไมรู้เราฮิว่าผมเป็นคนสุรินทร์นะครับ รูปหล่อรักดินที่ธรรมดาที่ไหน ไหนล่ะตะบุเราจะรู้ว่ากันไหนไหม เชื่อพ่อไหมเออ บุจะเท่กันนี่ ตอนแรกควานว่าจะผูกไว้เออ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 ปลาคือกระลาง ได้ควานว่าจะผูกไว้นะผมตรงต้นไม้ที่ นะผม ล้มนะผมเออเออ นี่ครับ น้ำปักนะผมปักหัวควานนะผม นี่ผม ควานก็ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะผม ต้นไม้ขนาดนี้นะผม ถ้าเป็นต้นแบบล้มนะผม ไม่เชื่อใจนะผม ตัวหลุดไปกินหญ้าเขานะผมตายนะผม ควานนะผมไม่มีคะแนนด้วยผม เยอะๆเยอะๆมามา มา ต้องมา ปล่อยเล่นก็ต้องดูนะผมเพื่อความปลอดภัยนะผม มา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  เล่นเหนื่อยก็ นะผมกินหญ้านะผม น้องจะกินดีนะผม มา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 นี่มา เยอะ ฮิ ฮิฮิ ฮิ มานี่มา มาดู แม่ไหม มา เราคือแซงเอเด้อมา โอเค เอาละฮะกี่จะฮะไปเถอะนะ ยงไม่ ฮะ อย่าปลุกกันนะฮะนะ มัดตะบุมา เลขสิบเอ็ดดิ อาโกนะก็มาตะบุนึ ดูครับ ดูครับผมเล่นนะผมควานจะผูกเชือกนะผมจะมีโซ่ข้างหน้านะผม เราก็ หลายอย่างนะผม ก็เราก็ถือน้ำมาด้วยนะผม เอาไว้กินนะผม กว่าจะนะผม ทำภารกิจหลายอย่างนะผมก็กว่าจะดูที่ผูกของน้องนะผมก็ช้างเยอะนะผม เราก็ต้องดูนะครับผม กว่าจะอัดไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บผูกเลยนะผมเราต้อง ดูนะผมตรงไหนที่อ่า ช้างนะผมเพื่อนบ้านเขาผูกก่อนนะผมเราก็จะไม่ผูกนะผม เพราะว่าบางครั้งก็ น้องจะไม่กินนะผม เขาก็ไปเจอนะผมช้างตัวใหญ่นะผมที่เขาผูกก่อนนะผม ก็จะกินนะผม น้องก็ตัวเล็กนะผมก็อาจจะ ยังไงผมกินไม่ถึง แรงไม่เยอะเท่าเชือกใหญ่ๆนะผมก็ประมาณนี้ผม เนี่ยผมก็จะเป็นหญ้าแบบนี้นะผม เป็นอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเถาวัลย์อะไรเนาะควานก็ลืมนะผมเพราะว่าคุณพ่อบอกว่านะผมนี่นะครับ อันนี้ก็จะกินนะผมหญ้าอย่างนี้นะผม น้องกินหมดนะผมกินไม่เลือกนะผม ครับเสาห้านะผม ว่าเสาห้าผมอะไรก็กินหมดนะผม ขอแค่เป็นธรรมชาตินะผม เราอยู่ด้วยกันนะผม ประมาณนี้นะผมกับเสาห้าผม แล้วก็จะถึงนะผม มุมสุดนู้นนะผม ประมาณอีกสองร้อยเมตรนะผม ดูนะผม เอาอะไรมาด้วยนะผมใส่งามานะผม ดูนะผม น้องนะผมควานไม่เคยแบบเอาแปรงนะผมมาถูน้องนะผม ตัวน้องจะดำแบบนี้นะผมดำ แบบนี้นะผม ดู เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว อาจารย์มาเธอไหน ดูสงสัยว่ามีกลิ่นนะผม กลิ่นของช้าง ช้างเอ่อ พังหรือว่าช้าง ช้างเพศเมียนะผม น้องจะดมนะผม พวกเศษอาหารผม เพราะว่าน้องจะ เป็นช้างที่ค่อนข้างจะนะผมเห็น เหมือนแบบกลิ่นของช้างพังนะผมน้องจะติดนะผมเหมือนแบบน้อง ช้างพังนะผม ปัสสาวะนะผม ก็นะผมน้องจะ ตกดินนะผม มาดมควันก็นะผม เมื่อน้องจะชอบนะผม จะยากตรงนี้นะผมที่ควานเคยพูดนะผม ถ้า เป็น อ่าปัสสาวะของช้างพังนะผม ไม่รู้น้องจะดมทำไม <laughs> ควานก็ยังคิดอยู่ เนี่ยผมจะไม่ไปนะผมจุดหยุดประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีนะผม มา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  นี่ผมเราก็จะผูก ป่าในเอ่ยป่านี้ดีกว่านะผม ไปตรงไหนใกล้ๆนะ <laughs> ความขี้เกียจเดิน <laughs> ก็เนี่ยผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ เจอหรือเปล่าเนาะที่ผูกนะผม เราต้องดูหลายอย่างนะผม ธรรมชาติบ้านเรานะผมก็อาจจะ เขียวขจีนะผมช่วงนี้นะผม ขวัญก็ ต้องนะผมต้องเข้าใจนะผม มานี่มามาฮะ ขวัญก็ไม่รู้ว่าอ่า มีพี่น้องชาวช้างท่านใดผมมาผูกก่อนโอ้ผูกก่อนนะผมดูนะผม ป่าจะลาบแล้วนะผมมามา มา มา เออ นี่ผมขวัญก็ต้องเฮ้อไปก่อนนะผม ขวัญไม่ค่อยนะผมเข้ามาในป่านะผมเพิ่ง นะผมจะผูกไว้ตรงน้ำนะผมเล่นน้ำนะผมเพราะว่าในป่าเราก็ ขอโทษนะผม เราก็ไม่รู้ว่าช้างเชือกไหนบ้างนะผม เขาผูกไว้ตรงไหนบ้างนะผมเพราะว่า บางเชือกจะนิ่งนะผม เวลาเราเดินไปครับฮะ ฮะ นี่ผมก็เป็น เฮ้ยนี่ครับผมรอยช้างนะผม ไม่รู้ช้างเชือกไหนมานะผม โอ้ยควันตกใจจังเลยนะผม ควันตกใจนะผมก็ไปเจอกันนะผม ควันตกใจจังเลยนะครับผม นี่นะครับผมควันก็ต้องเดินสำรวจก่อนนะผม เสาห้าก็เดินหลังนะผมดูนะครับ เสาห้าก็เดินหลังนะผมอันนี้เป็น วิถีนะผมคนเลี้ยงช้างบ้านนอกนะผม ไม่เหมือนนะผมอยู่ในรถ แอร์เย็นๆ <laughs> ไม่อยู่ในโอ้โห มีนะผมอาหารพร้อมทุกอย่างนะผม อร่อยเลยประมาณนี้ผม ควานก็เลี้ยงแบบธรรมชาติไปนะครับผม ขอให้ผ่านวิกฤตนะผมตรงนี้ไปได้ก็พอแล้วผม ไม่ขออะไรมากนะผมนี่นะผม เดี๋ยวควานนะผมจะไปจอบดูนะผม ดูช้างเชือกไหนอยู่นะผมผูกไว้ก่อนนะผม เราต้องดูก่อนนะโอ้โหต้นไม้หัก ต้องใส่ช้างนะผมเล่นแรงนะผม ควานก็หาที่ผูกก่อนนะผมไม่รู้จะผูกตรงไหนนะผม ตรงนี้หรือเปล่าควานก็ต้องดูก่อนนะผม เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูอีกครั้งนะผมขนหญ้ามาให้น้องนะผม อาจจะนะผม น้องกินหลายอย่างนะผมเราต้องดูให้ดีนะครับ ผูกไกลแล้วก็เดินไกลนะผม ควานเดินมาไกลแล้วครับ <laughs> ไปไม่ได้นะ มามา ดูครับผมผูกต้นไม้ผมพูดจริงผมสองห้าจะเป็นผิวพรรณที่นะผมผิวพรรณน้องสวยมากนะผมสำหรับควานเอ็นนะผม แต่น้องหน้าตาไม่ค่อยหล่อนะผม ห <laughs> น้าตาไม่ค่อยหล่อเหมือนกับควานนะผมดูนะผม สง่าผ่าเผยนะผม หล่อเหมือนกับควานนะผมชูนะผมควานก็ย่องจะคล้องนะครับผม นี่นะครับผมกับควานเองนะผม ท่านใดมันนะผม อย่าลืมนะผมกดติดตามด้วยผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมเดี๋ยวควานจะผูกให้กินหญ้าตรงนี้นะผม เดี๋ยวก็ควานก็จะได้นะผมเอาหญ้ามาให้น้องกิน ใกล้ๆนะผม เพราะว่าความถ้าผูกไว้ลึกเราก็ ที่เราขนหญ้ามาก็อาจจะมาไม่ถึงนะผมแบกไกลนะผม เราก็ดูพอที่ว่าน้องกินได้เราก็มีอาหารเสริม อ่าเขาเรียกอะไรนะผม เล็กๆน้อยๆนะผม ก็รถใส่หนึ่งนะผมพอพอกินนะผมมามานี่มามาลูกมา ถอยมามาเร็วมาเร็ว มา เยอะเยอะ มานี่มาคนเก่งของพ่อเร็ว นี่ผมใครก็ต้องคุยคุยกับสาวห้าคุยเพราะๆนะครับผมคุยไม่เพราะไม่ได้สาวห้านะผม ไม่พ่อพูดกับหนูไม่เพราะนะครับผมเพราะว่าสาวห้าไม่ชอบเสียงดังนะผม ชอบเสียงเบาๆนะผมรู้เรื่องกันมานี่มาลูกมาคนเก่งของพ่อแล้วคนเก่งครับนะครับผม มานี่นะครับผม ไปได้หมดนะผม มาแล้วคนเก่งครับ มานี่มามา เอออยู่ในวะละ <laughs> โอ้โหสองห้าผม เรียกอยู่ฝั่งนี้ผมจะไปอีกทางหนึ่ง <laughs> มานี่มามา มาเร็วคนเก่งเร็วนี่เก่งจังเลยนะครับผมนี่ครับผม เก่งจังเลยก็ไม่มาสักที <laughs> มามามา เออไม่อยากเออเชียง นี่ครับผมน้องก็มีความสามารถนะผม เดี๋ยวน้องจะเก็บเชือกมาให้กับพ่อควานนะผมดูครับผมตัวสูงขนาดไหนผม โอ้โห เดี๋ยวควานว่าควานโม้เองผม นี่ผม